สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คน มาทงนาพี่น้อง มาทงนา มาทงนา มาอุบล มาเที่ยว มาเที่ยวนาพ่อลุง โอ้น งัวเพิ่นเลี้ยงอยู่พุ้น งัวพ่อลุง นามูลเมียเพิ่นกว้างเติบอยู่ จักไร่บุนี่ อยู่นี่ หลายไร่อยู่ดอกคือว่า บักงิ้วพี่น้องเคยเห็นบ่บักงิ้ว ต้นนุ่น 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 เดี๋ยวนี้หาเบิ่งยากเด้ ต้นนุ่นน่ะ หาเบิ่งยากเด้ อันนี้ต้นบักอีหุ่มป่า ต้นอีหุ่มป่าเคยเห็นบ่พี่น้อง กินยอดมันนี่ นี่ ลวกกินสีขมๆ อำลำ ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์เบิ่งเด้อนี่เด้อ ยอดกำลังงามเด้อ กลับบ้านสิกินเอาได้บ่น้อ น้อ น้อ เอาไปลวก เอาไปนึ่งใส่ปลาแซ่บ สีขมๆ อำลำ บักขามก็ดกให้ ดกอีหลีพี่น้อง บักขามจนว่ามีใบ แต่มันหันหน่วยหน่อยเนาะ เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย เสียงหมาเพิ่น ปอกต้นผักอีหุ่มป่า ตอนมันหันอันยอดน้อยอยู่ ย่านมันขมแฮง ย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งสาเพิ่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเด้อ ไปเบิ่งสาปลากันเด้อ มาท่งนาแล้วก็ไปเที่ยวกัน มื้อเช้านี่อยู่ร้อยเอ็ดหนาวหนาว ฝนตก ก่อนมาอุบลบ่มีฝนจักเม็ด แต่ว่าค่ำมาเริ่มลมสิวีวีมา ข้างพุ้นเป็นไอ้ มันเนินเนาะพี่น้อง พี่ ทางพี่ เห็นนะ ทางนั้น ทางนั้น ทางนั้นมา มันเป็นป่า อัน เขตทางนั้นมันสิติดของไอ้ป่า บ่แม่นป่าไอ้นี่เด้ อัน นาเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มันเป็นเลาแหมพี่น้อง เราบ่ทันได้แปลงโลดไป ไร่นาบ่ทันได้แปลงมันก็เลยเป็นเลาเป็นป่าอยู่ แต่ว่าเป็นต้นไม้น้อยๆดอก อยู่ในป่าหั้น อยู่ในเลาหั้นมีฮอดบ้านคนเดะ เพราะว่าทางพี่เขาเจ้าออกมาอยู่นาหลายเนาะบ่คือบ้านทางร้อยเอ็ดเดะบ้านอยู่ร้อยเอ็ดยังเป็นหมู่บ้าน แต่ว่าบ้านนี้หั้น เขาเจ้าออกมาอยู่ทงนาหลาย นี่สาปลาเพิ่น สาปลาเพิ่นน่ะยามนั้นเพิ่นก็สูบน้ำเข้าไปใช้ มีสองบ่อ น้ำใสๆเด้เพิ่นบ่ให้งัวเพิ่นลง เพิ่นตักให้มันกินเอง เพิ่นปลูกบักหว้าตั่วนี่ ต้นหว้า เอาหนามบักจับล้อมย้านงัวลงนี่สาหนึ่ง สาปลา พู้นอันข้างบนน่ะก็แม่นสาคือกันเด้พี่น้อง เพิ่น เก็บกักน้ำไว้หน้าแล้ง บ่อยากเข้าไปขี้คร้านออกมา มีฮอดลีใส่ปลา รอบเพิ่นเอิ้นรอบทางนี้ ไก่เพิ่นก็เลี้ยงอยู่นา ทางนี้เพิ่นเอาไก่เอางัวไว้นาเพิ่นออกมาอยู่นานั่นล่ะส่วนมากเพิ่นสิออกมาอยู่นา แต่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดนั่นบ่ค่อยพากันนอนนาดอก แล้วแต่ประเพณีแล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละหมู่บ้านเนาะ เจ้าชอบออกมาอยู่นา เคยเห็นลีบ่พี่น้อง ลียามน้ำขึ้นเนาะ ปลามันสิออกจั่งซี้ล่ะเพิ่นเฮ็ดลีไว้ บางคนก็เอิ้นตงเนาะ บางพื้นที่เพิ่นว่าตงตงก็คือลีนี่ล่ะทางร้อยเอ็ดเอิ้นลี ทางอื่นเขาเจ้าเอิ้นตง เดี๋ยวเพิ่นตัดยูคาเอาไว้ ตัดยูคาเอาไว้เฮ็ดฟืนระวังนี่ ต้นไม้ก็เหลือหลายอยู่บางทีเพิ่นก็ตัดเฮ็ดถ่าน แถวนี้เขาเจ้าใช้ถ่านกัน ใช้ เพราะว่าต้นไม้เขาเจ้าหลายเนาะ มีก็ใช้แก๊สอยู่เป็นบางครัวเรือน พามาทงมาไฮ่ อันนี้นาพ่อลุงพี่น้อง พี่ชายของแฟน มีต้นงิ้วเพิ่นปลูกหลายต้นอยู่ตั๊วนี่ ต้นงิ้วต้นนุ่นนั่นล่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งท้องฟ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปจ้า